สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับวันนี้เราจะเดินหน้าด้วยข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจขนาดกลางและก็ขนาดย่อมหรือว่า SME ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่รัฐบาลชุดปัจจุบันนั้นให้ความสำคัญนะครับจำนวนเกือบ3 ล้านรายซึ่งอยากจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อนำไปประกอบกิจการหนึ่งในนั้นที่เป็นกลไกสำคัญก็คือหน่วยงานที่มีชื่อว่าบสย.และวันนี้ได้ยินนะครับว่าจากผลการดำเนินงานทั้งหมดรวมถึงข่าวดีที่กำลังจะออกมาให้เป็นขวัญและกำลังใจกับทางด้านของธุรกิจ SME ไทยนั้นเป็นเรื่องที่เดินหน้าประเทศไทยอยากจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับที่อยู่ในห้องส่งกับผมวันนี้เดินหน้าประเทศไทยก็คือท่านแรกพันเอกดร.ประเสริฐชูแสงท่านเป็นประธานกรรมการบริหารของบสย.หรือบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือคุณวิเชษฐ์วรกุลรองผู้จัดการทั่วไปสายงานธุรกิจของบสย.นะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ บสย.นี่ตอนนี้คนที่เป็นธุรกิจ SME ผมว่ารู้จักขึ้นเยอะมากแล้วอยากจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนตอนนี้เขาน่าจะนึกถึงบสย.ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นท่านประธานมองว่าบสย.บทบาทตอนนี้มาถึงจุดสำคัญแล้วใช่ไหมครับ
ครับที่จริงเป็นจุดสำคัญที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2534 หน้าที่หลักของเราก็คือว่าถ้าท่านคิดว่าธุรกิจดีพอสมควร
ครับ
แต่ว่า หลักประกันไม่พอหรือว่าไม่มีหลักประกันนะครับท่านมาหาเราครับเดี๋ยวเราค้ำให้ครับ
นี่คือบทบาทสำคัญเลย
อันนี้เป็นบทบาทสำคัญเลยครับ
ครับทีนี้ผมก็ได้ยินมาว่าข่าวดีที่บสย.ข่าวนี้จะทำไว้เนี่ยมีตั้งหลายด้านด้วยกันใช่ไหมครับ
ครับผมครับ เรื่องแรกที่อยากจะเรียนก็คือว่าข่าวดีเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นข่าวใหม่นะครับแต่เป็นผลดีๆใหม่ๆของมาตรการที่ทำมาแล้วระยะหนึ่ง
อ๋อ
นะครับคือใน 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีมาตรการเยอะพอสมควรของรัฐบาล ที่ช่วยเหลือ SME ทั้งหลายนะครับซึ่งผมขออนุญาตแบ่งเป็นด้านๆนะครับด้านแรกคือด้านดอกเบี้ยก่อน
ได้ครับ ดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยเดิมเนี่ยถ้าผมเป็น SME ธรรมดาเนี่ยผมก็จะต้องเสียดอกเบี้ยประมาณสัก 7-8% ขึ้นไปนะครับ ในเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยรัฐบาลช่วยอยู่2โครงการโครงการแรกก็คือ
ครับ
โครงการดอกเบี้ยถูกนะครับสินเชื่อดอกเบี้ยถูกของธนาคารออมสิน
อ่าฮะ ครับ
นะครับท่านให้วงเงินมา 100,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีดอกเบี้ย 4%
โอ้ถูกมาก
นะครับใน 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับข่าวดีคือตอนนี้เงินหมดแล้ว
เอาหมดแล้วฮะ
<laughs> หมด
มันจะเป็นข่าวดีไง
หมดเรียบร้อย ข่าวดีไม่ได้อยู่ตรงที่ว่า
อ่า
เงินหมดแต่ข่าวดีอยู่ตรงที่ว่า มีความต้องการสินเชื่อแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
โอ้
แล้วก็ทุกรายที่ผ่านที่ได้รับดอกเบี้ยหรือว่าที่ได้รับสินเชื่อตรงนี้ ได้ผ่านการคัดกรองจากธนาคารพาณิชย์และธนาคารของรัฐมาอย่างดีแล้วจึงสามารถจะกู้ในราคาในดอกเบี้ย 4% ได้
อ๋อฮะครับ
ดอกเบี้ยส่วนที่2คือของธพวหรือธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า SME Bank
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็จะมีที่เรียกว่า policy loan 4% เหมือนกันนั่นก็รัฐบาลให้ยอดมา
4%
15,000 ล้านก็หมดไปเยอะพอสมควร
ครับ
อันนี้เป็นส่วนของดอกเบี้ย
นี่ดอกเบี้ยนะฮะครับ
ครับ ส่วนที่ 2 เป็นส่วนของเงินลงทุน
เงินลงทุน
นะครับ เงินลงทุนเนี่ยเป็นความร่วมมือของ 2-3 ธนาคารนะครับคือธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยและ
ครับ
SME Bank
ครับ
ก็คือตั้งกองทุนขึ้นมาถ้าเกิดว่าเราเป็นบริษัทหรือว่าเป็นผู้ประกอบการใหม่ที่มีนวัตกรรมนะครับหรือว่ามีศักยภาพสูงนะครับเขาจัดตั้งกองทุนขึ้นมา 6,000 ล้านบาท
ครับ
ถ้าเกิดดูแล้วถ้าทางจะเข้าทีเขาจะมาร่วมลงทุนด้วย
อ๋อก็จะมาใส่เงินลงไปในธุรกิจของคุณด้วย
ครับ นี่เป็นด้านที่
นี่ด้านที่สอง
2 ดอกเบี้ย
เงินลงทุน
เงินลงทุนด้านที่ 3 คือด้านของภาษี
ภาษีโอ้นี่สำคัญ
นะครับ ภาษีเนี่ย โดยภาพรวมคือว่าถ้าท่านเป็น SME เก่า กำไรไม่ถึง 300,000 ฟรี
ไม่ต้องเสียภาษีเลย
ไม่ต้องเสียภาษีเลยถ้าเกิน 300,000 ขึ้นไปเดิมเนี่ยจะเป็น 15% 20% ตอนนี้เนี่ยก็คือจะเหลือประมาณสัก
ใช่ครับ
10% เป็นเวลา 2 ปี
10% แค่2 ปี
ครับก็จะ หายใจหายคอคล่องขึ้นหน่อยนะครับครับก็สามารถ
ถูก
จะลดรายจ่ายตรงนี้ไปได้เยอะ แต่ถ้าท่านเป็น SME ใหม่ครับ
ครับ
จดทะเบียนตั้งแต่ตุลาปีนี้จนถึงปลายปีหน้าและมีคุณสมบัติที่กำหนดเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ท่านฟรีภาษีไปเลย5 ปีครับ
5 ปี
5 รอบบัญชี5 รอบบัญชี
5 รอบบัญชี
ใช่ครับ
ไม่ต้องเสียภาษีเลย
ใช่
อ๋อ
ใช่อันนี้เป็นด้านที่ 2 ด้านที่
นี่ด้านที่ 2 3 ครับ
3 แล้วครับ อีกด้านหนึ่งคือเรื่องประวัติเก่า
ประวัติเก่า
ครับเราทำการค้ามานะครับก็มีทั้งขึ้นทั้งลงทั้งอะไรบ้างติดหนี้เขาบ้าง
ครับ
ก็รัฐบาลก็ได้ผ่อนปลนในเรื่องของประวัติเก่าที่อยู่ในเครดิตบูโรนะครับก็ทำให้ธนาคารเนี่ยจะสามารถที่จะพิจารณาได้ดีขึ้นนะครับคือไม่ได้เจาะจงเฉพาะ ลูกค้าปกติ นะครับ แล้วด้านสุดท้ายคือด้านที่ประกอบอยู่รอบนอกคือด้านให้การศึกษาและส่งเสริม
ครับ
พัฒนา SME
อ่าฮะ
นะครับไม่ว่าการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับหรือว่าพวกมาตรการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของกระทรวงอุตสาหกรรมของกระทรวงการคลังเองของกระทรวงพาณิชย์หอการค้าสภาอุตสาหกรรมหน่วยงานต่างๆเหล่านั้นภาพรวมเนี่ยครับคือภาพรวมที่ผมขออนุญาตเรียนว่าเป็นข่าวดีของ SME ไทยเพราะว่าแม้ว่าปีนี้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีนักแต่ในแง่ของโครงการมาตรการและความช่วยเหลือเนี่ย
ครับ
ไม่เคยมีมาก่อนไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าจะดีขนาดนี้
ใช่
ในภาพรวมครับ
ครับเพราะว่าถ้าติดตามเรื่องข่าวสารการเงินเศรษฐกิจการเงินการลงทุนเดี๋ยวเรารู้ดีว่า SME นี่เข้าถึงแหล่งเงินทุนยากมาก บางทีเข้าไปถึงแล้วยืนถึงไม่สุดด้วยคือต้องมีค้ำประกันและบสย.ก็เป็นหน่วยงานที่ทำบทบาทหน้าที่ตัวนี้มาตลอด
ครับ
จึงทำให้เกิดข่าวดี5ด้านจนถึงปัจจุบัน
ใช่ครับผม
นะครับ และผมเชื่อว่าพอเราจะดูเฉพาะบสย.อันนี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับว่าบสย.ที่จะเป็นข่าวดีในครั้งนี้เนี่ยคืออะไรบ้างครับ
ครับ
เชิญครับ
ก็ปีนี้ครับเนี่ยทางรัฐบาลเองเนี่ยก็ได้อนุมัติโครงการนะครับสำหรับการค้ำประกันลูกค้าทั่วไปนะครับซึ่งเราเรียกว่าโครงการ PGS5 ปรับปรุงใหม่
ครับ
นะครับ PGS5 ก็คือโครงการลูกค้ำประกันลูกค้าทั่วไประยะที่5 นะครับโครงการนี้เนี่ยมีมูลค่าในการค้ำประกันทั้งหมดเนี่ย100,000
อ่าฮะ
ล้าน
โอ้โหเยอะมากเลยนะฮะ
นะครับต่อรายเนี่ยเราค้ำประกันสูงถึง 40 ล้านบาท ต่อรายต่อธนาคารนะครับแต่สิ่งที่ดีมากสำหรับโครงการนี้อยากจะเรียนท่านผู้ประกอบการนะครับ
อืม อ๋อครับ อืม
ก็คือว่า รัฐบาลเนี่ย ฟรีค่าธรรมเนียมให้กับลูกค้าเนี่ยนะครับ4 ปีสูงสุดถึง 4% ความหมายก็คือว่าปกติเราเก็บค่าธรรมเนียมเฉลี่ยปีหนึ่ง
อืม ต่อปี
1.75% ต่อปีครับปีที่
อ่า
1 ลูกค้าไม่ต้องจ่ายเลยและจ่ายให้ฟรีเลยนะครับปีที่ 2 ลูกค้าจ่าย
อ๋ออ่า อ่าฮะ
0.5 ปีที่ 3 ลูกค้าจ่าย 1 ปีที่
หนึ่ง
4 ลูกค้าจ่าย
อ่าฮะ
1.5 นะครับรวมทั้งหมด 4 ปีเนี่ย
อืม
รวมกันเนี่ยรัฐบาลจ่ายฟรีค่าธรรมเนียมให้สูงถึง 4%
โอ้ถือว่าเยอะทีเดียว
นะครับอันนี้ก็จะมีประโยชน์มาก
อืม
ลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกอบการนะครับเรื่องของค่าธรรมเนียมการค้ำประกันนะครับ
ครับ อืมฮึฮะ
ในแง่เรื่องของเงื่อนไขนะครับสำหรับโครงการนี้เนี่ยก็มีการผ่อนปลนเงื่อนไขเพื่อช่วยผู้ประกอบการเนี่ยกู้เงินง่ายขึ้นด้วยนะครับ
ครับ อืมฮึ อ๋อฮะ
พร้อมทั้งนั้นเนี่ยช่วยธนาคารให้กล้าที่จะปล่อยด้วยนะครับเช่นนะครับสมัยก่อนเนี่ยเรา
ครับ
กำหนดว่าต้องมีหลักประกันขั้นต่ำ 30% นะครับโครงการนี้ไม่ต้องมีหลักประกันขั้นต่ำไม่ต้องมีเลยครับท่านกู้ปุ๊บเราค้ำเต็มร้อยเลย
ใช่ ไม่ต้องมีเลย โอ้ อ่าฮะโอ้โห
นะครับอันนี้ก็จะเปิดโอกาสช่วยมากนะครับให้ท่านเนี่ยสามารถที่ไม่ต้องไปหาหลักประกันมานะครับ
ครับ อืมฮึ
ยื่นขอกู้บสย.ค้ำได้ทันที
100%
ครับ
อ่าครับ
นะครับ เรื่องที่ 2สำหรับลูกค้าที่มีปัญหาหรือมีประวัติเรื่องของการผ่อนชำระนะครับเราก็ปลด
ครับ ใช่
condition อีกข้อหนึ่งนะครับว่าในกรณีที่ท่านต้องเป็นลูกค้าปกตินะครับ
อืม อ่า
บสย.ปลดออกนะครับอันนี้เนี่ยเราพิจารณาให้ทางธนาคารเนี่ยท่านเป็นผู้พิจารณานะครับเรื่องของการชำระหนี้นะครับถ้าธนาคารยินดีปล่อยสินเชื่อโดยเชื่อในความสามารถในการชำระหนี้บสย.ค้ำทันที
อ๋อ อืม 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 ค้ำทันทีเลยอ๋อครับ
ครับผมครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับครับ
อีกข้อหนึ่งละอ่าฮะครับ
ข้อสุดท้ายนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเราจะค้ำ
อืม
รับหนี้เสียเนี่ยหรือ NPL อยู่เฉลี่ยประมาณ 18% นะครับโครงการนี้เนี่ยเพิ่มรับไปถึง
ครับ
22.5 นะครับช่วยธนาคารเนี่ยกล้าที่จะปล่อยสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการเนี่ยมากขึ้น
เร็วขึ้นด้วยอืมครับ
นะเร็วขึ้นด้วย ในภาวะที่เศรษฐกิจกำลังผันผวนนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการดีจริงๆนะครับวงเงินทั้งหมดเนี่ย100,000
เป็นอย่างนี้อืม ครับ
ล้านนะครับ
อืม
ก็คาดว่าจะหมด อายุโครงการเนี่ยกลางปีหน้านะครับนี่คือโครงการแรกนะครับ
ครับ อ่าฮะ
มีโครงการที่2นะครับ
คืออะไรครับ
เรามีโครงการค้ำประกันผู้ประกอบการรายย่อยหรือรายจิ๋วๆนะครับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะครับเราเรียกว่าโครงการค้ำประกันผู้ประกอบการ
อืม อ๋อ
micro
ครับ
entrepreneur นะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ย
อืม
มีมูลค่าการค้ำประกันทั้งหมดเนี่ย 5,000 ล้าน
ครับ
นะครับต่อรายเราค้ำประกันไม่เกิน 200,000 บาทต่อรายนะครับโครงการนี้เนี่ยมุ่งเน้นไปที่ช่วยผู้ประกอบการรายย่อยจริงๆนะครับปัจจุบันเนี่ยเราค้ำประกันไปแล้วทั้งหมดเนี่ยประมาณ
ต่อรายอ่าอ่า อืม อืมอืม
41,000 ราย
โอ้
นะครับเป็นวงเงินถึง 4,100 ล้านแล้วนะครับสิ่งที่ช่วยก็คือว่าทำให้ลูกค้าเนี่ยซึ่ง
อื มอ่า
เป็นลูกค้ารายย่อยๆจริงๆนะหลายๆท่านอาจกู้เงินนอกระบบอยู่นะครับเราค้ำประกันปุ๊บเนี่ยท่านกู้เงิน
อืมฮึ ใช่ครับ
ระบบในระบบได้ทันทีกู้จากธนาคารนะครับ
อืม
ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับระยะการผ่อนแน่นอนนะครับโครงการนี้เนี่ยเราร่วมมือกับธนาคารออมสินด้วยนะครับเช่นโครงการ
อืม อืม ครับ อืม
สินเชื่อประชาชนสุขใจเป็นต้นนะครับพร้อมทั้งนี้ก็มีธนาคารพาณิชย์ด้วยนะครับเช่นธนาคาร
อ๋อฮะ อ่าฮะ
ไทยพาณิชย์ธนาคารทิสโก้ธนาคารไทยเครดิตเป็นต้นนะครับก็อยากจะเรียนผู้ประกอบการว่าโครงการนี้เนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
เป็นโครงการที่ดีนะครับมีประโยชน์นะครับ
อืม อืม
แล้วก็เราคาดว่าภายในปีนี้ก็จะประสบความสำเร็จคือโครงการนี้หมดนะครับก็เดี๋ยวคงพูดถึงระยะที่2ต่อไปครับ
ครับ ครับ ฮะ ซึ่งผมคิดว่าที่น่าสนใจก็คืออยากจะรู้ว่าแล้วปีหน้าบสยจะทำอะไรต่อที่เป็นข่าวดีอย่างนี้ครับ
ครับ
มีไหมฮะ
ครับ
เชิญ
ก็ ปีนี้นะครับสรุปนิดนึงคือปีนี้เนี่ยเราจะมียอดการค้ำประกันหรือหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะทำสถิติใหม่นะครับ
ฮะ เป็นประวัติการณ์เลยล่ะอืมฮะ
เป็นประวัติการณ์นะครับอย่างต้น โดยปกติเนี่ย
อืม
เราจะค้ำประกันอยู่เฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 5,000 ถึง 6,000 ล้านนะครับปีนี้เนี่ยเดือนที่แล้วเดือนพฤศจิกายนเนี่ย
ครับ อืม
เราค้ำประกันสูงสุดถึง 20,000 ล้าน
จาก 5,000 ไปเป็น 20,000 ล้านโอ้โห
20,000 นะครับแล้วก็มีลูกค้าที่ใช้บริการเราเนี่ยถึงระดับ
อืม
10,000 รายทีเดียว
โอ้โหครับฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยรวมทั้งปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับยอดการค้ำประกันเราเนี่ยเราค้ำไปแล้วถึง
ครับ
85,000 ล้านบาทนะครับ
นี่จะเฉียดแสนล้านแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วไม่เคยทำได้อย่างนี้เลยในปีไหนที่ผ่านมาก็ตาม
ครับ
ตั้งแต่ตั้งบสยมายังไม่เคยครับ
ตั้งแต่ตั้งบสยเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ฮะ
แล้วก็เรามีโครงการการค้ำประกันที่ดีๆนะครับเช่นโครงการไมโครอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้
ฮะ ครับอืม
นะครับเรามีอีกอันหนึ่งเราค้ำประกันลูกค้าโครงการลูกค้าเก่านะครับเราเรียกว่า
อืม
TCG Renew นะครับโครงการนี้เนี่ยเราช่วยลูกค้าเก่าของบสย
อืม ครับ
นะครับที่ ใช้บริการบสยอยู่นะครับแล้วโครงการเก่าหมดอายุ
อืม อืม
เราทำโครงการต่อให้ทันทีช่วยท่านได้มีสินเชื่อต่อเนื่องตลอดเวลานะครับให้บสยเนี่ยค้ำทันทีนะครับ
ให้ทันทีเลย โอ้ ครับฮะ
โครงการนี้เนี่ยเราค้ำไปแล้วปีนี้เนี่ย 7,100 ล้านบาท
โอ้โห
นะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เป็นโครงการดีสำหรับให้ลูกค้าเก่าของบสยสามารถต่อเนื่องในเรื่องของได้รับอนุมัติสินเชื่อได้ครับ
ฮะ อืม ครับ ได้เกิดความต่อเนื่อง
เกิดความต่อเนื่อง
และธุรกิจไปต่อได้ไม่สะดุด
ครับ
ครับฮะ
รวมกันทั้งหมดยอดค้ำประกันสะสมนะครับปีนี้เนี่ยเราค้ำประกันสะสมไปแล้วเนี่ยถึง
ครับ
300,000 ล้านบาท
นี่แหละคือไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
นะครับก็สูงสุดในประวัติการเหมือนกันครับ
300,000 กว่าล้านบาท
ครับผม
ครับกลับมาที่ท่านประธานครับ
ครับผม
นี่ถืองานใหญ่งานยากมากและมันเป็นประวัติศาสตร์แล้วสำหรับองค์กรนี้นะครับ
ครับ ครับ
คาดหวังไหมครับว่าต่อไปบสยจะผลักดันสนองนโยบายในทางไหนเป็นอย่างไรและก็จะต้องมีผู้ที่มาบริหารบสยให้คืบหน้าต่อไปอีกครับ
นโยบายหลักจริงๆที่เป็นหน้าที่ของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่แสวงหากำไร
ครับ
นะครับแต่อยู่ที่การปิดช่องว่างทางการเงิน
นะฮะ
ตอนนี้เราได้ผ่านขั้นตอนการสรรหา ผู้จัดการทั่วไปท่านใหม่แล้วแต่เนื่องจากว่ายังอยู่ในการพิจารณาของกระทรวงการคลังก็ขออนุญาตยังไม่เอ่ยนาม
อ๋อ ครับ อืม
นะครับแต่ว่าก็เป็น เป็นท่านที่เราได้นำเสนอกระทรวงการคลังไปแล้วครับ
ครับ ครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าจะต้องมีผู้มาขับเคลื่อนบสยแน่นอนในอนาคต
ใช่ครับผมครับ
นะครับเพราะภารกิจนั้นท้าทายแล้วก็ยิ่งใหญ่มากเหลือเกิน
ครับ ครับคงจะเริ่มได้1
นะครับ
มกราคมครับ
ครับก็นี่เป็นข่าวดีนะครับในเดินหน้าประเทศไทยที่ได้เชิญทั้งท่านประธานบสยแล้วก็ผู้บริหารจากทางบสยมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าบทบาทสำคัญคืออะไรผลักดันตอบสนองนโยบายของรัฐและทำให้ธุรกิจ SME นั้นขับเคลื่อนต่อไปได้โดยเฉพาะการเข้าถึงแหล่งเงินทุนและทำให้ธุรกิจนั้นสามารถเดินได้อย่างต่อเนื่องไม่สะดุดเกี่ยวกับเรื่องของข้อจำกัดบางประการที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมานะครับและทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าข่าวดี SME ประเทศไทยนะครับเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับเดินหน้าประเทศไทยสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ